การทำลอดช่องสิงคโปร์นะคะ มันไม่ยากเลยนะเจ้า ก็แค่ผสมแป้งมัน สีผสมอาหาร กับน้ำร้อนเดือดโป๊ะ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 เลยนะเจ้า น้ำร้อนเดือด ตักมาใส่ในแป้งที่เราเตรียมไว้นะเจ้า นวดนวดนวดให้เข้ากัน ระวังด้วยนะเจ้ามันจะร้อนนิดนึง ก็นวดพอนวดเข้ากัน เราก็มารีดให้มันแบนๆ แล้วก็ใช้มีดกรีดๆให้เป็นเส้น พอเป็นเส้นเราก็คลุกกับแป้งมันเหมือนเดิมนะเจ้า เสร็จแล้วก็ไปต้ม ต้มให้มันเดือด เดือดแล้วมันจะลอยขึ้นมานะเจ้า จากนั้นเราก็เอาน้ำที่มัน มันเดือดเนี่ย เราก็ตักขึ้นมานะเจ้า แล้วก็ไปแช่ในน้ำเย็น จากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำกะทินะเจ้า ใส่กะทิ ใส่น้ำตาลนะเจ้า ใส่น้ำน้อยหนึ่งนะเจ้า คนคนคนให้เข้ากัน
อร่อยก็ครับ
จิ้มรสชาติให้มันอร่อยเสร็จแล้วก็เอาเส้นที่เราแช่น้ำเย็นนั่นนะเจ้า
ใครทำขนม อันดาปั้นเองแต่ก็ครับ
เราก็ไปผสม ตักขึ้นมาไปผสมในน้ำกะทิเจ้า
อร่อยมากเลย
จากนั้นเราก็สามารถกินได้เลยเจ้า อร่อยมากเลยเจ้า นุ่มๆเหนียวๆเจ้า หอมหอมกะทิมากเลยเจ้า น่ากินเจ้าก็เจ้า ลองไปทำดูนะเจ้า ง่ายๆ ใช้แค่แป้งมันนะเจ้า